ครับเพื่อนๆวันนี้บรรยากาศที่บ้านผมน่าจะไม่รอดแล้วนะครับนี่ครับ ลมแรงมากเลยนะครับมืดครึ้มมาเลยนะครับ ดำปึ๊ดปือเลยนะครับ พร้อมที่จะตกแล้วนะครับ รอเวลาเท่านั้นแหละครับนี่ครับ น่าจะแรงเลยนะครับมันนี่ครับ ตกมาเยอะๆกว่านี้ จะได้เย็นสดชื่นนะครับ โอ้ เย็นสดชื่นเลยนะครับบรรยากาศยามเย็นนะครับ มองไปทางไหนก็มืดหมดเลยนะครับ ทางนู้นก็มืด ทางนี้ก็มืดมีฟ้าแลบฟ้าร้องด้วยนะครับ ครับมองบนท้องฟ้านี่มืดตึ๊บตื้อเลยนะครับ นกกาก็บินกลับรังกันหมดแล้วครับ พร้อมแล้วนะครับที่จะร่วงลงมาแล้วครับ ฟ้าแลบฟ้าร้องไปหมดเลยครับนี่ครับ ไม่ว่าจะด้านไหนนะครับมืดไปหมดครับ หลายวันแล้วครับมันร้อนอบอ้าวเหลือเกิน นกกาก็บินกลับแล้วนะครับนี่ครับ ได้เวลาของเขาแล้วครับโอ้โหครับแม่ โอ้นี่ลมแรงมากเลยครับนี่ ลมแรงมากเลยนะครับตอนนี้ โอ้นั่นครับ มาแรงแล้วครับมืดเมฆไหลข้างบนเป็น ชั้นชั้นเลยนะครับ เข้าหรือไงไม่ทราบครับวันนี้ ตกแน่นอนครับ ก็เอาบรรยากาศมาฝากกันนะครับเพื่อนๆ ทางบ้านเพื่อนๆเป็นไงบ้างครับอากาศ ทางบ้านผมกำลังลม ลมแรงมากครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเลยนะครับ ออกมาตากลมข้างนอกก็เย็นดีเหมือนกันนะครับ นู่นครับนกกาบินกันใหญ่ครับบินกลับรังครับ ฟ้าก็แลบนะครับบางตัวก็เล่นลมครับข้างบนลม ชอบ ใบมะขามปลิวว่อนหมดเลยนะครับนี่ครับลมแรงขนาดไหน หรือว่าตัวผึ้ง อ๋อน่าจะเป็นใบมะขามมากกว่าครับ มันหลุดออกมาเพราะลมแรงครับ ตึบตื้อเลยนะครับ อากาศทางโน้นเป็นไงบ้างครับทางนี้ฝนกำลังจะตกแล้วนะครับเพื่อน สวัสดีครับฝนตกแล้วครับแค่นี้นะครับโอ้โหสวัสดีครับแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ